สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็อยู่กับช่อง APom channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะก็ไปขุดคุย Rabbit Care นะครับเจอนะครับ นี่สินเชื่อตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเงินไม่พอมาขอ Citi กู้เงินหลักแสนผ่อนเดือนละหลักพันนะครับผม ตัวนี้นะครับรับอัตราดอกเบี้ยไปเลย เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล Citi นะ ก็เดี๋ยวคลิกเข้าไปดูเว็บไซต์นะครับผมเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าผ่อนเบาๆเดือนละ สองพัน กว่าบาท ก็ ในรายละเอียดก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เข้าที่ผมตรวจสอบข้อมูลมานะครับ ในส่วนตรงนี้นะ ใครที่สมัครในเฉพาะเดือนนี้นะ เออวันที่ สามสิบ มีนาสงสัยอันนี้เกินไปละ แต่ใครที่สมัครก่อนเนี่ย พอดีเพิ่งมาเจอเนาะ จะได้รับบัตรกำนัลโลตัสมูลค่า ห้าพัน บาทไปซื้อของได้ในส่วนตรงนี้ แต่ตรงนี้มันหมดโปรโมชั่นไปแล้ว แต่ก็ก็ไม่เป็นไรเนาะ ใครที่สนใจจะขอสินเชื่อเนี่ย ก็มาดูตรงนี้ได้ สินเชื่อตัวนี้นะครับ มัน จะแบบช่วยเราปลอดภาระหนี้นะครับ เราสามารถโอนหนี้รวมหนี้เคลียร์หนี้ได้ทุกที่เลย แล้วก็สามารถผ่อนแบบชิลๆครับ ได้ถึง หกสิบ เดือน ก็คือผ่อนเริ่มต้น หนึ่งแสน บาทเนี่ยจะผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สองพันหนึ่งร้อย กว่าบาทต่อเดือนนะ ดอกเบี้ยเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ วงเงินอนุมัติสูงสุดเนี่ยได้ สองล้านบาท แต่ตรงนี้นะครับ มันจะสมัครง่ายมากๆเลยนะครับผม ก็คือสามารถคลิกที่ปุ่มเนี่ย ก็จะสามารถกดลงทะเบียนได้เลย ไม่ต้องไปที่ธนาคาร ไม่ต้องไปสาขาหรืออะไรเลยนะ กดลงทะเบียนเนี่ยมันก็จะขึ้นมาหน้าต่างประมาณนี้นะครับ เขาก็จะให้เราใส่ชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์มือถือข้อมูลส่วนตัวทั่วๆไปนะ อ่า แล้วประมาณนี้เราก็รอ แต่ ตรงเนี้ยรายได้ต้องขอบอกเลยว่า ขอเลยนะ คนที่เงินเดือน สองหมื่น ขึ้น อันนี้เงินเดือน สองหมื่น ขึ้นนี่ยังไม่รวม โอ ที ไม่รวมโบนัส ไม่รวมค่ารถ หรือไม่รวมรายได้พิเศษนะ คือฐานเงินเดือน basic basic เลยต้อง ต้อง สองหมื่น เลยนะ แล้วเป็นพนักงานที่มีอายุ สี่ เดือน ไม่เคยขอเครดิตกับ Citi ในระยะ หก เดือนที่ผ่านมาด้วย แล้วก็มีสินเชื่อกับสถาบันการเงินเนี่ยไม่เกิน สาม ที่นะ ถึงจะมาขอกับสินเชื่อที่นี่ได้ สำหรับใครนะครับที่เงินเดือนเกิน สองหมื่น นะ ก็สามารถเตรียมเอกสารได้เลยนะครับ เอกสารที่ต้องใช้เนี่ยก็คือสำเนาบัตรประชาชน บัตรข้าราชการนะ ถ้าใครเป็นข้าราชการ แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือนย้อนหลังไม่เกิน สอง เดือนนะครับ สำเนาสมุดบัญชีหน้าแรกนะ แล้วก็สำเนาเดินบัญชีย้อนหลัง หก เดือน กรณีใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับ ก็ใช้แบบพวกทะเบียนการค้าหรือห้างหุ้นส่วนประมาณนี้นะ ก็คร่าวๆนะฮะ อันนี้เขาก็จะเป็นตารางวงเงินอนุมัตินะ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยพิเศษ อัตราดอกเบี้ยสูงสุดต่อปีอะไรประมาณเนี้ย ใครทันก็แคปรูปไว้ดูได้ แต่ถ้าใครที่เงินเดือนต่ำกว่า สองหมื่น นี่เดี๋ยวเราไปหาดูสินเชื่อตัวอื่นพร้อมๆกัน นี่อันนี้สำหรับลูกค้าทั่วๆไปที่มีรายได้ สองหมื่น ขึ้นต่อเดือนนะ วงเงินกู้ หนึ่งแสน เนี่ย ก็รายได้ สองหมื่น ถึง สองหมื่นเก้าพัน เนี่ย อัตราดอกเบี้ยอะไรมันก็จะประมาณเนี่ย ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเพื่อนๆต้องไปถามกับพวกการปล่อยสินเชื่ออีกทีนะ ผมก็ไม่ค่อยเก่งในส่วนตรงเนี้ย ก็ที่เก่งก็คือหาข้อมูลเกี่ยวกับสินเชื่อมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะฮะ เพื่อนๆก็ลองไปสมัครดู ใครที่สนใจนะ แต่สินเชื่อตัวนี้ วงเงิน ฐานเงินเดือนเนี่ยค่อนข้างสูงนะ ถ้าใครที่มีเงินเดือน สองหมื่น บวกเนี่ย อ่ะ ลองตัวเนี้ยอาจจะง่าย ถ้าฐานเครดิตดีๆ ก็ประมาณนี้สำหรับ Rabbit Care นะครับ ชื่อ Rabbit Care แต่ดูๆแล้วจะไม่ค่อยแคร์นะ เพราะว่าฐานเงินเดือนค่อนข้างที่จะสูง โอเค เดี๋ยวเราไปพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม